สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับเล็กกินแซ่บแซ่บไปแซ่บดูจากสีปากนะคะ วันนี้เมนูอีสานบ้านเฮาค่ะเมื่อนี้ขออัดคลิปเป็นภาษาอีสานนะคะทุกคนขออภัยพี่ๆ FC ที่ฟังไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ พอดีมีคนขอมาให้เล็กพูดอีสานตอนกินข้าวได้เลยจ้าจัดไปจ้า นี่เลยค่ะ เมนูตำถั่วแหนมย่างแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะนี่จ้านึ่งใหม่ๆออกจากเตาไอทวนๆควนห่วยๆเลยค่ะ นี่จ้าก่อนทานมัทฉะหรือว่าชาเขียวนะคะ วันละ1แก้ว ใครอยากกินตามก็จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะ มาจ้ะมาจ้ะมาสวยคำยังไงกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆมาจ้ะตำถั่วแต่เล็กมีวิธีทำให้น้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวลงคลิปให้โอ้ ไทยคำเล่าคำ <laughs> มาจ้ะมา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 ตำถั่ว น่านะ แซ่บเด้อ แกงผักสด นะคะ กรอบกรอบ แซ่บหลาย ไม่เลยกินตำถั่วโดนแล้วค่ะ อันนี้เป็นถั่วมันปลูกเองปลอดสารนะคะเนาะ แซ่บ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง แหนมย่าง อันนี้เล็กเฮ็ดเองนะคะเนี่ย มี วิธีทำลงคลิปให้แล้ว แหนมหนังหมู ตำถั่วสมาแซ่บแท้บัดเนี่ย มามามาค่ะ อันนี้เรียกว่าแป้ง แผ่นแป้งเวียดนามนะคะนะ กรอบ แซ่บตำถั่วพี่น้อง มาแล้วค่ะ คำใหญ่ๆ ไปแล้วค่ะ แหนมหมูย่าง อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ ค่ะ แซ่บหลายพี่น้อง มาค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี กินตามเล็กได้เด้อจ้า